สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับผมช่างหน่อยรัชพลนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำมาบอกต่อนะการติดบานของเคาน์เตอร์ครัวนะครับเป็นบานบานไม้เนี่ยบานไม้บานชิปโชนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าเคาน์เตอร์ครัวนะครับอยู่ไซต์งานผมนะ ก่อนเพื่อนๆจะทำการติดตั้ง บานนะครับหน้าบานนะ คือให้ปูกระเบื้องก่อนนะครับติดแล้วมันขึ้นลานะครับตัวนี้โดยเฉพาะบานสีขาวนะส่วนมากเลยนะมันบานสีโอ๊กมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่บานสีขาวเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะครับ และการติดก็ต้องติดแห้งนะครับไม่แนะนำในการติดเปียกนะภายในนะก็เราจะปูกระเบื้องด้วยนะครับเพื่อลดปัญหาการเกิดลาดำนะครับนี่ ก็คือจะปูกระเบื้องหลังนี้ก็เจ้าของบ้านเอาลายเดียวกันกับพื้นนะครับ นี่นะพื้นก็คือแกรนิโต้นะครับปูแกรนิโต้ไปเลยทำการปูกันแกรนิโต้นะครับแล้วก็ติดตั้งบานเข้าไปนะครับ เราจะทำการปูกระเบื้องข้างในหมดนะครับแล้วก็ยาแนวให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการติดบานนะครับอันนี้เหลือลิ้นชักนะลิ้นชักก็ยัดเข้าไปเลยนะครับมีเพื่อนๆเคยถามผมอยู่ ทำการสวมเข้าไปได้เลยนะอันนี้ไม่มีปัญหาหรอกนะครับเหมือนกับติดบานทั่วไปนั่นแหละ ประมาณนี้นะครับในการติดบานชิดโช หรือบานไม้ทั่วไปเรานะ ถ้าไม่ให้เกิดราไม่ให้เกิดความชื้นนะครับความความชื้นมันจะขึ้น อ่ามันจะทำให้เกิดรานะครับราก็คือขึ้นตามพวกนี้นะนี่นะครับขึ้นตามราดำนะครับ บ้านใครเคยเป็นนะอันนี้วิธีการแก้อีกทางเลือกหนึ่งนะครับก็คือปูกระเบื้องข้างในนะ แล้วก็ทำการติด เดี๋ยวมาดูอันนี้นะครับ ก็คือจะต้องปูให้มันชนกันไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยปูติดกันปูชนกันไปเลยนะครับ ไม่ใช่ปูแล้วเว้นปูนไว้นะครับก็คือมันจะยังชื้นอยู่มีโอกาสที่ทำให้บานเกิดราได้นะครับก็คือปูต้องปูให้มันติดชิดกันประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้องปูไปนะครับเพราะว่าอ่างซิงค์น้ำล้างจานพวกนี้มันจะชื้นนะ ก็เพื่อนๆก็ไปลองปรับใช้ดูนะครับลองเทคนิคนี้ดูถ้าใครยังเป็น ราดำอยู่นะครับยังเกิดราดำนะก็ลอง นำเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ